ว้าว ไปซื้อกับข้าวมา ได้ไข่ ได้หัวโคราบีมา หัวโคราบี โอ้ย โอ้ย ต๋าย ไอ้ต้นอ่อนมันนี่กิ๋นได้เนี่ย มันคล้ายๆ ผักคะน้า เอามาผัดได้ แต่แก่ๆ แบบนี้ เอามาเยียะซุปก็ได้ นี่เจ้าจะเอามาต๋ำเจ้า เอามาต๋ำแตนหมากกล้วยเตดนี่สุดยอดเนอะนี่นะ โอ้โห แก่นใหญ่ใบใหญ่เหงาลดเหลือ 80 เซนต์น่ะ เต้ากับบ่าเตดเป๋นสองแก่นปู้นน่ะ น่ะ บ่าเตดแก่น 5 ออย อันนี้ 80 เซนต์น่ะ แล้วหวานจวกเด้อ ตึงหวานตึงกรอบเด้อ นี่ก็กิ๋นได้ตวยนะ เอามาผัดได้นะ เหมือนผักคะน้านะ เนี่ย เอามาใส่ซุปใส่หยัง อาหารยายเปิ้นใส่อยู่นะ นี่ อันอ่อนๆ มันน่ะ เอามากิ๋นได้เจ้า เอาเยียะซุปเยียะหยัง ฝรั่งมันเยียะซุป เฮากิ๋นสด หวานขนาด หวานเหลืออันหมากกล้วยเตดก่อน ไปได้นี่รสมาแหม แคนตาลูป สุดยอด วันนี้หมดบ่เต้าใดอะ เพราะมันเป๋นของฝรั่ง เนี่ย วันนั้นซื้อสองแพ็ค 5 ออย ก็สองแพ็ค 4 ออย จ๋ำบ่ได้ละ วันนี้สองแพ็ค 4 ออยอะ คิดว่าสองแพ็ค 5 ออยนะ เชอร์รี่ 2 กิโล 4 ออย อันนี้สองแพ็ค 5 ออย วันนี้สองแพ็ค 5 ออย ฮัลโหล เออ วันนั้นสองแพ็ค 5 ออย วันนี้สองแพ็ค 4 ออยอะเนี่ย สุดยอดเลย หอมหอมอะ แก่นมันน้อยแต่มันหอมเนอะ ของตี้นี่น่ะ ถ้าของจากประเทศอื่นมาแก่นมันใหญ่ก็จริงอะ แต่มันบ่หอมอะ ของเยอรมันน่ะ ฮู้เลยเนี่ย นะ อันนี้มันแปลกๆ นี่มันเขาขายบ่ใจ้ใค่ออก ขายออกคือแก่นแบบนี้ แก่นแบบนี้ จะขายดี ตี้เปิ้นคัดขายกั๋นในห้างนั่นน่ะ น้อยๆ นี่มันนั่น เนี่ย มันคะมาน่ะ มันก็เลยมาขายถูกอะ สองแพ็ค 4 ออยอะ อันเนี้ย กิโลละเต้าใดบ่ฮู้ มันมาขาย 2 โล 3 อะ เจ้าของหื้อหมดเลย เอา 5 ออยว่ะ โอ้โห ลำ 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 ลูกเนี่ย ลูกไหนก็ บ้านเฮาเปิ้นฮ้องลูกไหนก็ บ่ได้ล้างไง บ่ได้อยากกิ๋นนี่มันแน่ อ่ะ นี่แกะหื้อผ่อ เนี่ย ผ่อในมันเหีย ในสุดยอดเลย ร่อนตวย ถ้ามันร่อนเนี่ยมันหวานเด้อ ถ้ามันร่อนจี้นะ ถ้ามันบ่ร่อนมันยังฝาดอยู่นะ มันลืมต้นแล้วอะ สุดยอดเจ้า ไปได้ผลไม้มาเจ้า โอ้โห กิ๋นทั้งติ๊ดอะเนี่ยนะ